สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดู ที่จะทำให้ผู้หญิงเราสวยๆเนาะ นี่แหละ อะไรล่ะนี่ เอาสมมติว่าคนผิวนี้ต้องใช้เบอร์อะไรคะ ต้องใช้เบอร์ไหนคะ หน้าขนาดนี้ผิวแบบนี้ต้องใช้เบอร์ไหนแป้ง
เบอร์2ค่ะ
เบอร์เท่าไหร่นะฮะ
เบอร์2นะคะ
เบอร์2โอเค เบอร์2นะอันไหนเบอร์2คะ อันไหนเบอร์2ดูเบอร์2เนี่ยเอาเนี่ยเขาขายแบบเป็นพวกเครื่องสำอางเนาะเครื่องอะไรมั่งเนี่ยที่ตัดเล็บเนาะเครื่องสวยๆงามๆนี่แหละทำให้สวยทำให้สวยก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งเนาะโทษนะคะ ไปรับมาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้ต้องคุยกับลูกสาวค่ะเพราะว่าจ้าอันนี้มาเปิดร้านรอเฉยๆจ้า
อ๋อใช่ไหมอ๋อลูกสาว อ๋อเปิดร้านรอคุณลูกอ๋อคุณแม่ก็ขยันจังเลย
จ้าเปิดร้านรอ
อันไหนแป้งเบอร์2คะ
อันนี้ใช้ได้
แล้วคุณลูกจะมากี่โมง
ยังไม่ลอกง่ายเลยค่ะค่ำๆนู่นน่ะ
อ๋อ คุณลูกทำงานเหรอฮะ
สาวจ้า
โอ้เก่งจังเลย
จ้าอันนี้ใช้ได้นี่ค่ะ
อันไหนเบอร์2 อันนี้ใช่ไหมฮะโอ้คนสวยๆอย่างนี้ใช้เบอร์2ใช่ไหมคะ
จ้า
โอเค
ไม่เป็นไร ยังไม่ดำขนาดนั้นใช้เบอร์1ก็ได้เบอร์2ก็ได้แต่ถ้าเบอร์3 มันจะดำไป
อ่า อ๋อใช่ไหม
ครับจ้า
แสดงเบอร์1ขาว
จ้า
เบอร์2
สองปานกลาง
ปานกลางเอาคนสวยระดับกลางก็ใช้ปานกลางแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมฮะ เยอะมากเลยนะฮะของประดับของผู้หญิงเนาะคนสวยๆงามๆก็จะชอบเห็นไหมฮะเป็นพวกอะไรน่ะอะโลเวล่าเนาะ เนี่ยโอ้เยอะเลยครีมทำให้หน้าขาวๆเนาะโอ้เยอะแยะมากนะ น้องเขาจะทำงานอยู่นะคะ เขาเลิกงานมาวันนี้คุณแม่มา กลุยทางมาเปิดทางให้คุณลูกก่อน
เอาไม่แม่จังซ่องเลยน่ะ
นะคะ
ก็ได้นะ
อันไหนคะเนี่ยขายดีนะคะเนี่ย
ว่า
เอาชี้แม่
เออเออ
ลูกค้าอยากได้เนี่ยเปิดร้าน
เออว่า เออ
เปิดร้านก็ประเดิมได้ขายแล้วขายดีขายดี เขาบอกว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งปากแหว่งแต่งยังไงก็ไม่งามใช่ไหมฮะ ใช่เลยใช่ไหมคะ เนี่ยผู้หญิงเราเนาะ
45
รักสวยรักงามอยู่แล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวนะ
รักสวยรักงามอยู่แล้วล่ะ
ที่อื่นมีแต่49ตรงนี้45
นะ ถูก อะไรสวยๆไว้ก่อนผู้หญิงเรามันต้องเน้นความสวยไว้ก่อน ไม่ได้หรอกนะฮะ ใครจะเกินหน้าไม่ได้เอาสวยไว้ก่อนเนาะโอ้เนี่ยขายเครื่องสำอางขายทุกอย่างโบติดผมก็มีนะคะ กิ๊บติดผมโอ้ยสารพัดเลยอะไรสวยงามมาที่นี่นะคะร้านนี้นะคะ
อันไหนรวยรวย
อันไหนรวยๆอะไรค่ะโอ้รวยๆอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปสนับสนุนค่ะ
รวยรวยรางวัลรวยรวย
เอาสวยๆก่อนค่ะวันนี้เอาสวยๆก่อนเนาะโอ้เนี่ยยางรัดผม
รวยรวยรางวัล สวยสวย สวยสวย
หวีผมนะคะ ไม่แต่ น่าซื้อทั้งนั้นเลยไม่แพงนะคะไม่แพงไม่แพงถูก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 นะเพราะนั้นใครมาตลาดยุพินนะคะก็อย่าลืมแวะซื้อนะคะร้านน้องอะไรเนาะร้านนี้นี่ มีร้านไหมคะมีชื่อร้านไหมคะ
จ้ะซัมโตซัมโตจ้
ฮะ
ซันโตะซันโตะ
ตันโตะ
จ้ะซันโตะ
อ๋อตันโตะร้านแปลว่าอะไรอะตันโตะ
ไม่รู้สิคะลูกสาวเขาชื่ออย่างนั้น
นะคะ ลูกสาวเขาอ๋อลูกสาวชื่อตันโตะอ๋อน่ารักน่ารักชื่อเพราะน่ารักค่ะชื่อกับเหมือนอะไรภาษาญี่ปุ่นไหมเนี่ยตันโตะเนี่ย มันต้องมีความหมายนะคะ
นั่น
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วโอเคชื่ออะไรก็ช่างอ่ะ แต่ของเยอะมากเนี่ยมาซื้อนะ ใครมาตลาดยุพินมาซื้อนะคะลง ท้ายๆตลาดนี่แหละค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเหมือนฝัน channel ก็นำเสนอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอเค